2 3 สวัสดีครับ
มาเขามาน้ำกัน
สวัสดีลูกค้านะครับ อันนี้นะครับคันที่ 2 ต่อกันเลยนะครับกับ
ถือไว้ อันนี้ปลาร้าสิแซ่บเอาว่างไปถึง
นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ
ที่หลังมาให้นะครับ แต่มันสิตมฝนตก
สถานที่เดิมเคยทำงานเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาส่งมอบรถอยู่ที่นี่นะครับ ย้อนอดีต
ลูกค้าอยู่ที่ ในเมืองนอกแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งติดตามมาโดดนะครับน้องก็ไอ้เบิ่งน้ำยูนลูก
น้องจะถามนิดนึงนะ
พ่อแชร์ให้เบิ่ง
ครับพ่อแชร์แล้วเบิ่งให้เบิ่งตลอด
อ๋อ น้องมาเฮ็ดงานอยู่นี่โดนไป
ประมาณจะ4 ปีแล้วครับ
อ๋อจะ4 ปีแล้ว ซื้อสดเลยคือน้องกับพ่อนได้เลยล่ะ ไม่อยากพ่อน
บัว
พ่อซื้อให้เนาะ
บัวยุ่งยาก
นี่ยุ่งยากนะครับนี่ถ้าอยากได้ไม่เดี๋ยวบอกแล้วสกิดหามาส่งอีกค่าพ่อไปให้ไปส่วนถ้าเจ้าของอยากได้อยากได้จะคันหนึ่งโทรหา เดี๋ยวสิหาเอารถให้พอจะเอาหารถงามๆให้ คันเครดิตดีฟรีดาวน์แต่ดอกเบี้ยสิแพง อันนี้บ่เพื่อไว้ถ้าว่าอยากเอาอีกนะถ้าอยากเอาอีกก็จัดให้ได้นะครับสำหรับเขามาส่งอยู่ที่ชลบุรีนะน้องเป็นคนที่
อีสเทิร์นซีบอร์ดนั่นเนี่ย
อีเทิร์นซีบอร์ดอดีตที่นิพนธ์เคยมาอยู่ขับรถหกล้อส่งของอยู่ <laughs> ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
20 กว่าปีครับ
ยูทูบเบอร์นี่อันนี้ก็เหมือนกันนี่เคยมาอยู่ สองคนนี่เคยมาอยู่ผมนี่ว่าเคยมาอยู่ผมอยู่คลองเตย
อยู่ตั้งแต่
เด็กคลองเตยเขาครับมาสมัยเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับ
แต่ก่อนมันจะมีโรงงาน MG แล้วก็โรงงานฟอร์ดมาด้านะครับอยู่นี่ ที่เคยมาอยู่
ไปนี่ รถติดถูกใจปะ
โอ้ถือใจได้ครับ
มีจอพร้อมที่ว่าสั่งใส่จอมันปะ
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวรับเงินสดนะครับรับเราก็จะได้กลับบ้านวันนี้มาส่ง2 คันเฝ้าพี่น้องมาแต่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเห็นงานบอก
เมื่อวานนี้งาน
ก็เลยบ่ได้มาส่งเลยมาส่งมือนี้ซะ นะคุณแม่ครับไอ้มาแต่ใส่มาแต่สกล มาจากมือแล้ว
มาถึงมื้อเช้า
ถึงเมื่อเช้านี่ อ๋อเพิ่นมายินดีครับลูกแล้วก็ได้รถขี่เมื่อวานในย่ำเลยสบายนะครับให้ลูกไปส่งไปครับแบบขี่มียัง
มีแล้ว
โอเค ค่อยไปทำประกันเอา ประกันรถป2ปอะไรเนี่ยประกันเครื่องยนต์เกียร์เรามีให้อยู่แล้วแต่ว่าประกันมันไม่ได้ทำให้ว่าซื้อสดแล้วก็ น้องก็ไปเฮ็ดป2บวกก็ได้ ซ่อมเขาซ่อมเราเลยอย่างเงี้ยให้เฮ็ดป้องกันไว้ซื้อดอก ถ้าบ่ค่อยได้ขี่ไปใช้ก็บ่ต้องเฮ็ด เพราะว่าเขาบ่ได้ขี่ คันเขาได้คันมันถ้าเขาได้ขี่ บัดได้ขี่แล้วเทื่อเดียวเท่านั้นเด้ค่ามันเป็น มันก็เลยเป็นแบบ ถ้ามีประกันมันไม่เป็น ถ้าไม่มีมันมักเป็น พี่น้องก็เฮ็ดไปโลดถ้ามีกำลังถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้ามื้อนี้มาส่งมอบรถ เอาซ้ำราคาแสนกว่าบาท
โตโยต้า นะครับวีโก้ปี 2010 นะครับล้อแม็กขอบ 18 เปลี่ยนให้นะครับ
ถือว่าคุ้มแล้วล่ะปี 2010 ปี 53
ตัวนี้ฟิล์มติดให้ใหม่ นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเช็คให้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ
มักจะหล่อไปแล้วน้อง วัยรุ่นเลย <laughs> วัยรุ่นมักหล่อเนาะ
ล้อคันนี้แต่ก่อนอยู่วีโก้สีน้ำตาล
สลับกันขั้นไปส่งมือนี่ เมื่อกี้มันอยู่ขั้นนั้น บ้านนี้เพิ่นบ่มักอันนั้นน้องมักอันนี้ก็เลยซับให้เลย ต่างคนต่างได้ดีแล้วล่ะนี่ก็บ่ได้แต่งเพราะมันวัยรุ่นจังได๋ก็ต้องเอาแม่งามๆ
คันนี้แต่งท่อไอเสียพร้อมเรียบร้อยนะครับ
ถือใจแล้วไปลองมักเลย
อืม
มากเห็นว่า <laughs> คือพ่อก็ซื้อคุณพ่อซื้อรถได้ถือใจลูกชายนี่แหละครับ แต่อย่าไปขับแห้งล่ะวัยรุ่นธรรมดาครับใจร้อนผู้ใดแซงบ่ได้เด้เหยียบปูดปูดนะครับขับรถให้ระวังอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ปลาร้า
อ่ะ
ตามแม่ธิดาของเรา
ไหนปลาร้าอยู่ไหนกับเสื้ออ่ะวันนี้นะครับ
นะครับ มาที่ชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือหาซื้อที่ไหนไม่ได้ นอกจากซื้อรถเท่านั้นนะครับ <laughs> นะ ครับพี่ครับผมขอเสือ
เสื้อ นะครับ
โอเครับเล่มเอาเล่มมาด้วย
ก็พอดีมีสายเข้ามานะครับแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีเล่มทะเบียนนะครับพร้อมโอนเป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
ว่าเสือ ครับ ถ้าน้องเป็นกรรมสิทธิ์ของน้องหลาแล้วนี่ ถูกต้องเนาะ
เรียบร้อยนะ
ผู้ถือกรรมสิทธิ์เนาะ
นะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์เรียบร้อยนะครับคันนี้
น้องจะโอนมาที่ไหนก็ได้จะย้ายมาที่ ชลบุรีก็ได้ เป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็ไปแจ้งย้ายแล้วก็รถ
คันนี้เป็นโตโยต้าวีโก้นะครับ 2.5 ตัว J ปี 2010 นะครับขอบคุณลูกค้านะครับ
รับย้ายหรือไม่ย้ายก็แล้วแต่แล้วเงินใส่กระเป๋าโอนแล้วว่ามีปัญหาเอาที่จังหวัดใดก็ได้
ที่อยู่นะครับคันนี้อยู่ที่ อำเภอศรีราชาบ่อวินนะครับอยู่นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับเราก็มาส่งมอบถึงหน้า
ถ้าอยากกลับบ้านเอาไปได้ก็ได้ ก็ไปย้ายไป เนาะ น้องถือกรรมสิทธิ์แล้ว
ห้องพักเลยแล้วก็ผมเคยมาทำงานอยู่ที่นี่สมัยแต่ก่อน 20 กว่าปีที่แล้วนะครับก็อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ
อันนี้ก็ เซ็นรับถือผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็ได้ไม่เซ็นก็ได้อันนี้แต่ว่า พอย้ายไปปุ๊บมันก็จะได้เล่มทะเบียน
เป็นคนขับรถส่งของเข้าสู่โรงงานประกอบรถยนต์ฟอร์ดมาสด้านะครับแต่ก่อน
ป้ายทะเบียน ก็จะเอาเล่มนี้แหละ
อยู่ที่นี่เลยนะครับ
เล่มเก่าก็จะเอาที่
ก็เลยวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนทีมเดิมนะครับมาส่งมอบให้นะครับ
ขนส่ง แต่มันจะเป็นรายการเต็มอันนี้เล่มเหมือนเดิมอันนี้ค่อยทำทีหลังเนาะ อันนี้ไว้หน้ารถ
ถ่ายเอกสารให้เรียบร้อยนะครับเสื้อ
อันนี้หน้าเล่มมาไว้ในรถอันนี้เราจะเก็บไว้ให้ดีแต่อย่าให้หาย แต่หายก็ไม่เป็นไรเป็นเจ้าของเรา
จ้ะ
แต่ดีๆอย่าให้หาย
แซ่บบ่ปลาร้ามาฮอดปลวกแดงฮอดระยองบ่เนี่ย
เพิ่นเดี๋ยวท่านได้กินอยู่
บ่มี
มื้อนี้รับปลาร้ามาฮอดเมืองระยองเมืองชลบุรีนะครับกะเอามาฝากตำบักหุ่งแซ่บเด้อมักใส่หมูแกมเหล่าแซ่บๆอีหลีของแท้เลย
ครับ
บ่ต้องที่หนังซื้อหมูมามัก ใส่ปลาร้านี่เลย วันนี้เราก็ไม่จะเสียเวลาแล้วครับลูกค้าถ้าอยากเอาไปเจิมคุณแม่เจิมแล้วดีแล้วก็บอกก้าวให้ลูกแล้วก็จบ
จ้ะ
แม่นบ่ แล้วรถผมไม่เคยเจิมนี่ก็ไม่ได้เจิมมือสองนี่เอามาใส่บ่เจิมเนี่ยขึ้นฮอดยก
ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาแบบลักษณะนี้ล่ะ
บ่ จังมาเอา
การใช้งานเพิ่นจะเพิ่นอยากใช้
พ่อซื้อให้ซ้ำนี่สักก่อน ตัวจะเอาเนี่ยบอกสกิดไม่ต้องดาวหรือว่าจากดาวสัก4-5 หมื่นงวด 3-4 พันมาเอารถเก๋งแต่งให้ที่นั่น ใจเย็นๆเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่จะให้เสียได้เครดิตนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ซื้อสดพ่อแม่ซื้อให้ในครอบครัวแล้วก็โอเคแหละไม่มีปัญหาฝากไว้นะครับใครอยากได้รถราคาแสนกว่าบาทจังเสีย เนี่ยแบบนี้โบดังบ่ได้เพิ่นสิให้
นะครับ
ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณน้องชายนะครับน้องชายฝากให้หน่อยฝากร้านให้หน่อยคุณพ่อหน่อย
สวัสดีครับ ชัดเจนตัวนี้ บ่มีอีกแล้ว
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับเหนียว
เฮ้ย ส่งฮอดหน้าห้องบ่มื้อนี้ฮอดจอดฮอดหน้าห้องครับ มื้อนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัด
มาเรียบร้อยเลย
ชลบุรีเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
ถ้าที่จะไปต่อเองก็ควรมา
ภารกิจเสร็จสิ้นคันที่2 ครับขอบคุณมากครับ